ว่าตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เนี่ย ยืนยันว่าไม่มีนะครับถ้าหากใครยังพบเห็นก็ขอให้แจ้งทางตำรวจสอบสวนกลางแจ้ง ตำรวจทางหลวงนะครับว่ามีการมียังมีเหลืออยู่ก็ขอให้แจ้งนะครับแต่เท่าที่ทราบมาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ยังไม่มีนะครับ แล้วนอกนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ให้ทางท่านรักษาการผู้การทางหลวงเนี่ยไปดูแล สวัสดิการของตำรวจทางหลวงนะครับดูแลการปฏิบัติงานให้เป็นอย่างตรงไปตรงมานะครับก็อย่างอย่างที่อย่างที่เรียนไปว่าเท่าที่ทราบก็ตอนนี้ก็ยัง ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีขึ้นนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมบนทางหลวงนะครับทางทางตำรวจทางหลวงเนี่ยถ้าติดตามก็จะเห็นว่า มีผลงานในด้านการปราบปรามจับกุมนะครับในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ต่างจากสมัยก่อนอย่างอย่างสิ้นเชิงนะครับอย่างคือมีผลงานอย่างอย่างอย่างต่อเนื่องเลยนะครับมีการปราบ รถเถื่อนป้ายปลอมนะครับค้ามนุษย์ ต่างด้าวนะครับหรือว่ายาเสพติดนะครับหลายเรื่องตอนนี้ตอนนี้มีงานผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สามส่วนที่ตรวจสอบนะครับก็คือทางจเรตำรวจนะครับ นำโดยท่านวิษณุนะครับสองก็จะเป็นทางสอบสวนกลางนำโดยท่านรองวิวัฒน์นะครับ สามก็คือทางผู้รักษาการผู้การทางหลวงนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้รับรายงานมาว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปเร่งเร่งตามให้อีกทีหนึ่งครับ
ที่บอกว่ายังไม่มีนี่ยังไม่พบว่ามีการรับส่วยเลยหรือยังไงครับ
ที่ถามว่ามีไหมเท่าเท่าที่ทราบเบื้องต้นเชื่อว่ามีนะครับเชื่อว่ามีแต่ว่า
อืม
ส่วยเนี่ยไม่ได้หมายความ ถึงหน่วยใดหน่วยหนึ่งนะครับก็น่าจะมีเท่าที่ทราบมีมีตัวกลางที่เป็นคนดำเนินการแล้วก็มีการ ไปส่งไปที่หลายส่วนนะครับมีการเกี่ยวพันกับกับหลายส่วนนะครับก็อันนี้ผมให้ทางคณะกรรมการตรวจสอบแบบตรงไปตรงมาครับ
อืม อืม
ก็น่าจะอยู่ระหว่างตรวจสอบครับก็รอรอฟังผลครับมีสามหน่วยที่ไปลงไปตรวจสอบก็เชื่อว่า
อืม
น่าจะได้ข้อเท็จจริงมาครับเดี๋ยวจะเร่งรัดให้เร็วขึ้นครับ
อืม ตอนนี้หลังจากที่ตอนนั้นนี้มีการเรียกมาทั้งสี่สิบกว่านายครับมีผลตรวจสอบล่วงเลยมาหลายเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างครับท่าน
การการเรียกมาสี่สิบกว่านายเนี่ยอันนี้เป็นทางท่านรักษาการผู้การทางหลวงเป็นคนดำเนินการนะครับแล้วก็ท่านก็มีกระบวนการของท่านผมเนี่ยคอยประคองอยู่ข้างหลังนะครับรายละเอียดแต่ต้องถามท่านอีกทีหนึ่งว่า สี่สิบรายที่ให้มาประจำที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยปัจจุบันเป็นอย่างไรแล้วนะครับลองลองสอบถามท่านดูอีกที